ได้เห็นคลิปนั้นก็เป็นไวรัลรู้สึกว่าผิดหวังเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงใช่
ผิดหวัง โอ้ก็แซวเล่นนะครับอย่าไปคิดมากเลยครับ
แล้วพี่โอจะยืนยันว่าตอนนี้มันยัง
แต่ตอนนี้ก็ยังโอเคยังผมพยายามดูแลเขาอยู่ครับ
จริงเหรอ
ดูแลเขาอยู่
อันนี้พูดจริงหรือพูดเอาฮาเนี่ย
พูดเล่นพี่ก็ปกติก็คือก็โอเคครับไม่ได้อะไรครับไม่ได้ดูแลเป็นพิเศษ
เออ เออเออแล้วรู้สึกไงตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้หลายคนก็ยังพูดถึงตำนานสีชมพูของเราอยู่
ก็เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจนะครับสิ่งที่เออก็เขาชื่นชมไงเราก็เขาชื่นชมเราก็ดีครับเป็นพลังบวกครับ
เออ เออเชิงลบไหมหรือว่าไง
เป็นพลังบวกจริงๆเชิงบวก
เออจริงๆมีคนเข้ามาถามเยอะไหมเคล็ดลงเคล็ดลับ
ไม่มีไม่มีครับไม่มีใครเคยถามเลย
เออ เออ
ครับ ถามก็แปลกแล้ว
แต่เราไม่เขินใช่ไหมเวลาคนจะแบบว่าเปิดด้วยคำถามนี้ตลอดเวลาเวลาไปรายการไหน
มันก็เขินนะครับแต่ว่าผมก็โดนมาหลายครั้งแล้วก็เลยค่อนข้างชินครับ
เออมันมีการแบบว่าเออไม่มีเตรียมคำตอบไปไหมว่าจะตอบยังไงให้มันดูแบบว่าแตกต่าง
ไม่มีครับส่วนใหญ่ก็แบบไม่ได้คิดอะไรมากอะไรเงี้ยก็แซวๆมากกว่า
อืม จะจะถามว่ามีคนขอดูไหม
มันถึงขนาดว่าต้องไปวัดเที่ยวจ๋ามันถึงขนาดว่าต้องไปวัดว่ามันค้ำกว่าเดิมหรืออะไรอย่างนี้เลย
โอ้ วัด วัดยังไงอะ
เพราะเราบอกว่ามันเปลี่ยนไป
ไม่ถึงกับขนาดเอาแผ่นสีมาเทียบอะไรเงี้ยนะครับก็ก็ปล่อยไว้
เออเราขืนไหมเพื่อแบบว่า
ครับ
ให้นมของเราเป็นแบบต้นแบบนมชมพูอะไรอย่างเงี้ยพี่โอ
ใส่คำถาม
ก็มันก็เขินๆนิดนึงครับ
เดี๋ยวนี้จะตอบไม่ใช่
เออ
ก็จะตอบเป็นขำๆมากกว่า
เออแต่ยังไม่ปิดตำนานเนาะ
ยังไม่ปิดใจ
ก็ยังคง
แต่หลังจากนั้นแต่หลังจากนั้นเราก็ไม่เคยเห็น
เออ
ไม่เคยเห็นไวรัลนั้นอีกเลยนะภาพนั้นอีกเลยนะ
ใช่ครับต้องต้องรอเวลาแป๊บนึงใช่ครับต้องบ่มต้องบ่มมันบ่ม
ตรงยา
เออจริงๆเวลาเล่นหนังสมมติว่าเขาต้องมีฉากที่ต้องแบบว่าเหมือนพระเอกคนอื่นต้องถอดทรงถอดเสื้อพี่โอยังไงบ้างกับซีนพวกนี้
ก็ต้องเตรียมตัวครับเราต้องเตรียมตัวก่อน
เตรียมตัวอะไรคะ
เตรียมตัวแบบว่าออกกำลังกายหรือว่าดูแลตัวเอง
อ๋อแล้ว
นอกนอกจากแซวขำๆมันมีอย่างอื่นไหมพี่โอ
อะไรนะนะ
เว้ยนอกจากคนที่เขาแซวขำๆอะมันมีอย่างอื่นเข้ามาไหม
ขอโทษเราไม่ได้ยินอ่ะ
หมายถึงว่าแบบมีระดับล้มแบบว่า
เออ
คุกคามกันเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หมายถึง
หมายถึงว่าคุกคามแบบว่าเอออยาก
มันพูดยากอ่ะ
เออมันพูดยากอะเออมีคนมามีคนเขามาขอดูมั้ยอันนี้ถามตรงๆเลยเนี่ย
เอออ่าใช่ใช่มันมีแบบคนมาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยพี่
ไม่มีจ้ะไม่มีใครมาขอดูจ้ะ
เออ
ใช่
แต่รู้สึกไงตั้งแต่วัน
ผมก็จะเขินแล้วนะอยู่ขอดูอ่ะ
แต่ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้มันก็ยังเป็นตำนานที่ทุกคนกล่าวถึง
ครับผม
อืม
ขอบคุณนะครับที่ให้ที่กล่าวถึงครับ
อืมเราอยากกลับไปลบมั้ยหรือว่าเขาหรือว่าให้มันอยู่ใน Google กันอย่างเงี้ยต่อไป
ให้มันอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมทำอะไรไม่ทันละครับ
ให้มันเป็นมีมไปเลยพี่
ใช่ครับ
เออโอเคครับพี่ ขอบคุณค่ะเนี่ยพี่ตั้งใจมาถามมันจริงๆได้ฝากไง
แต่ฝากหนังด้วยสิ ภาพยนตร์เรื่องเสือจะเข้าแล้ว
เออ
ครับ
อ่ะพี่ถามจริงๆเราเล่นเราเล่น ด้วยความที่เราดูสะอาดอะหมายถึงอะในเรื่องมันต้องคลุกฝุ่นแค่ไหนหรือว่าดูแบบเป็นเด็กเนิร์ด
คือในเออมเหส่วนในเรื่องก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบเสือที่แบบเออเหมือนนักสืบครับเขาก็ค่อนข้างเปลี่ยนชุดเยอะครับเขาจะจำเขาไม่ค่อยได้เขาจะปลอมตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าจริงๆมันมีผลต่อการถ่ายทำมันต้องเปลี่ยนชุดเยอะเพราะอากาศมัน
ก็มีผลครับเพราะว่าแบบว่าอย่างมเหสวนก็ต้องแต่งตัวเยอะหน่อยไม่เหมือนเสือคนอื่น ก็จะ
อืม
วันหนึ่งก็จะชุดเยอะกว่าคนอื่นหลายชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเราเป็นไงบ้างบอกพี่คมไหมว่าเอาชุดเดียวก็ได้มั้งทั้งวันทั้งคืน
อืม
เขาบอกไม่ได้ครับเพราะว่า character ผมเป็นอย่างนี้
เออ
พยายามจะบอกชุดเดียวแล้วแกบอกไม่ได้เพราะว่า
เออ โอ้ได้ดู trailer แล้วหลายคนมองว่าทำไมเสือหน้าใสจังเลยอ่ะ
เสือหน้าใสอ่ะ
เออ
หมายถึงพี่โอ้
หมายถึงโอ้อ่ะ
เสือน่าจะพักผ่อนพอ
นอนเต็ม
กินอาหารดีครับผมแล้วก็มีของขลังด้วย
เออ
แล้วอย่างนี้จะได้เห็นหุ่นของเสือมเหสวน
คืออะไรของ
อยากถามดราม่า
มีอะไรนะ
จะได้เห็นหุ่นของเสือมเหสวนในเรื่อง
ตัวนี้
ในเรื่องเหรอครับ
เออ
ยังไม่น่าครับแต่ว่าไอ้เรื่องบู๊เนี่ย
เมื่อกี้ไม่ถามรวมไปเลย
คนคนจะไม่ดูหนัง
เยอะมาก
อืมแสดงว่าก็คือดูแล้วไม่ติดใช่ไหมว่าถ้าเสือหน้าใส เสือหรือแมวดีกว่าในเรื่องเราอ่ะ
ไม่ติดครับเพราะว่าเสือเนี่ยมันบางทีอาจจะเป็นเสือซ่อนเล็บก็ได้ไงเรามองข้างนอกอาจจะแบบเอ๊ะ แต่สุดท้ายอาจจะแบบเคี้ยวเล็บเยอะอะไรเงี้ย
เออแสดงว่าถ้าถ้ามันสำเร็จจะมีภาคสองต่อเราก็ยังไปดูอยู่ใช่ไหม
สาธุครับไปดูภาคนี้ก่อนเลย กลับไปดูภาคนี้ก่อนเลยครับผมก็อยากให้ไปสนับสนุนกันเยอะๆครับหนังไทยแล้วก็พวกเราทีมงานตั้งใจมากๆครับเสือครับยี่สิบสามตุลาคมนี้
อ่ะ เออเสือ ใช่ เสือหน้าใสนอนพอ
เอาเสือแล้วแต่แล้ว
เออผลิตภัณฑ์ยกขึ้นมาน่ะโอเคพี่โอ insert ก่อน
เสิร์เลยค่ะพี่โอ
ครับผมสวัสดีเฉยๆ
ที่คน